ค่ะมื้อนี้มาตามแม่ไพหลังหวยออกเพิ่นฝันดีคักเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้บิลเลขตัวสีแดงจึ้งครึ่ง446เพิ่นว่ามาเปิดเบิ่งโตแดงจึ้งครึ่งแล้วก็ เห็นเงินลอยมาเป็นเหรียญสีทองทองๆเพิ่นว่า เข้า446เต็มๆสุดยอดอีหลีแม่ไพถูกคักถูกแน่ สุดยอดอีหลีแม่นอีหลีแม่ไพเพิ่นมักสิแม่นมือมือเลขออกพากันไปตามมื้อเช้านี่เข้าตรงๆ446แล้วก็เห็นเลข เห็นเงินลอยมาเป็นสีทองเพิ่นว่า แล้วก็ฝันว่าได้จกเอาเงินหลายคักเพิ่นว่าจกเอาจกเอา เข้าเต็มๆ446งวดสิมาไปตามต่อกันได้เลยค่ะ
วันนี้
ผู้ใดบ่ถูกนำแม่ไพขี้ร้ายคัก
เออเนาะแต่สิวางฉันจะพอมาเลยบอกว่า ให้เมียไพ่ฝันว่าได้เงินได้เงินอีหลีเด้
ค่ะ
วันได้บักหลายพุ่นนะ
ได้เว้าเด้อแม่ไพ่เนาะ
เอาว่าพ่อยังไปจบเอาของเขาอีกพุ่นไม่เสียขึ้นหัดไปซื้อกินอยู่ดอก
ครับ แม่ไพ่กับหกซีซีเนาะ
ค่ะ
ตัวแดงจึ้งครึ่งกับสิบแปด
อืม
ค่ะ
เออ
หมูเลยตัดให้หกซีกับซีซี
ค่ะ
อ้าวพี่น้องผู้ใดโชคมานอย่าลืมแม่ไพ่ผมเด้องวันนี้
ค่ะ
อืม
พี่พอมานก็ดีใจหลายว่าเมียถึงยี่สิบบาท
จนไห้
อืมให้พุ่นเลยพี่
ให้เลยอีพ่อข่อย
เลาตื้นตันเนาะเลาไห้เออ
อ่า
โอ้ยโอ้ยนึกว่าอีหยัง
ดีใจจ้าพ่อใหญ่หมานสิไห้เฮ็ดหยัง
เออเราให้
อ่าดีใจตัวอีพ่อเอ้ยได้เงินเนาะ
เออดีใจ
ดีใจเลย
เอซี่เฮาบ่ลืมแม่ไพ่ดอกเพิ่นถือเพิ่นก็
เออ
อือ
ลืมบ่ได้ก็แต่หมอรวยมันนำกันแล้ว
มีน้ำจิตน้ำใจสุขคนอยู่
อืม
ครับ อืม
แต่เราล่ะเป็นผู้เดินมันผู้เดินให้
โชคหมานอยู่เนาะยายไพพอดีก็บ่มีเงินดวงนั่นอยู่เนาะ
ครับ
เออจังว่าฝันว่าได้เงินมัน
ไคอยู่
เลขออกตัวแรกก็เป็นถือศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะโอ้ยศูนย์เจ็ดมองเลยไหม
ศูนย์เจ็ดไปข้างหน้า
ศูนย์เจ็ดสี่หกสี่หกเนาะ
อืม
สามตัวกับหกสี่หก
อืม
เลขล่างก็หาแปดเนาะ
เออ
ถือว่าแม่ไพ่ก็
ศูนย์เจ็ดบ่
โชคงานเนาะนะครับ
แม่น
ก็บ่ถึงหลายดอกแนวคนบ่มีเงิน
เออทั้งบนทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เออบ่มีเงิน
ก็ได้ย้อนมาเศร้าว่าแม่ไพ่ว่าบ่มีเงินมารวยแม่ว่ามีเงินซื้อเลขเลยใส่มือเพิ่นซื้อเลขมาเศร้า
ก็ดีแล้วล่ะ
เออนั่นล่ะสิเอาไปซื้อเลข
เออก็เลยถูกเนาะ
ก็เลยให้แม่ไพ่
แล้วได้ทั้งบนทั้งล่างตัวละยี่สิบบาท
โอ้ยดวงเนาะ
ครับนี่ล่ะ
ได้สี่สิบบาท
อืมมารวยก็เอาให้เพิ่น
อ่า อืม
ไปต่อยอดให้เพิ่นมีโชคนำเฮาเนาะ
เออเพราะว่าฝันดีถ้าหมอรวยว่าให้
FC ฝันว่าได้กับแม่ไพ่เอ้าเว้าเว้าฟังไงเนี่ย
มันแปดหาบ่ได้ลงเลยเนาะจ้ะ
ฝันว่าอั่นผู้บ่าวผู้บ่าวอั่นอายุอั่นหกสิบกว่าแน่นี่ล่ะผู้งามงามรอก็รอเพิ่นมักว่าซั่นบัดนี้มาอยู่มานอนนำข่อยปะนางปะนางอยู่นำข่อยก็เลยว่าอั่นปะนางนางจุนแล้วก็เลยว่าจังซี่ อัน เอาบ่แม่นนอนนำกันล่ะสิจะมาคิดฮอดกันแถบปะนางว่าจั่งซี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาแล้วเพิ่นสิย่างไปเขาย้านเพิ่นว่ามันมีผู้สาวใหม่ติจังไปข่อยเลยว่าจั่งซี้เอาเงินมาไว้เด้อข่อยว่าจั่งซี้ไปจังไดว่าจั่งซั้นขนเงินมาให้ข่อยเอากวดเบิ่งจกเอาเบิดโลดคันมีพะนะให้ขนมาให้ข่อยเบิดมีใส่บ่ละเบิดแล้วเด้อปีนถงให้เบิ่งล่ะเบิดแล้วเด้อซั่นผู้นั้นว่า บัดนี้ก็เลยว่ายังถุงทั้งเทิงนี่
ตัวเดียวกับหาศูนย์
อันเออ
ห้าสิบบาทเนาะ
มึงกันน่ะคำนี้กันมันเบิดบ่ข่อยว่าจังซี่ว่าคือจะเบิดแท้บ่ให้ไปกินทางหน้าติพะนะบ่มีเงินสิไปแล้วได้เอาเบิดแล้วว่าซั่นมึงให้จกเบิ่งแหน่ข่อยว่าจังซี่จกเบิ่งเพิ่นแม่นอันใบ50เพิ่นค้างอยู่ทั้งถุงทั้งเทิงนี่มันมีถุงเสียสูตรน่ะ
ครับผม
เออมันอยู่ทั้งเทิงนี่เลยจกเอาอีกเอามายัดใส่กระเป๋าเจ้าของอีกเด้บัดนี้เอาเอาไปซะนี่120บาท เอาไปกินทางหน้าพะนะเจ้าหลายๆมันสิเบิดพะนะเจ้าสู้ได้เจ้าเพิ่นวายเพิ่นไว้อีกเพิ่นมักเขาไหม
เออ
ข่อยไหม <laughs> ปะนางว่าบ่ได้นอนนำกันน่ะติได้นอนแล้วพะนะข่อยว่า แต่บ่ทันเป็นหยังดอกแล้วความเว้าความฝันซื่อๆเด้
เอาแม่ไพ่อันหกหกซีซีได้มาใส่
หกที่สี่นั่นคืออยู่นำหมอรวยโอ้ยน้ำหมอรวยน้ำหมอ
อยู่นำ
หมอหนุ่ย
หน่วย
หมอหน่วย
เออ
หมอหน่วยเออ อันสิไปกับน้องสาวอยู่พุ่นละน้องสาวผู้อยู่โกสมนั่นสิไปขอเลขเพิ่นไปขอเลขแล้ว ไปเพิ่นไปแต่หมู่หนึงเพิ่นล่างหน่วยๆเข้าไปมารุ่นข่อยก็ได้เข้าไปก่อนข่อย แล้วเอาเลขมาแดงจึงครึ่งอยู่
โอ้เนาะ
เออแดงจึงครึ่งตัวแดงจึงครึ่งกระดาษซ้ำนี่ล่ะนี่เขียนอยู่ตรงกลางที่ล่ะ
เออ
อืม
นี่เบิ่งเอาโลดนี่หกสี่สี่หกสี่หกสี่สี่หกสี่เอาไปโลดว่าซั่นว่า
อืม โอ้เนาะ
นี่ล่ะมันตัวมันสิได้มานะวางวางสิล่ะเออตัวมันสิได้
ตัวมันสิได้ เออเนาะ
บัดนี้อั่นก็เลยว่ากินเบียร์บ่บางถามให้กินเบียร์พร้อมดิยายตุ๋ย
ติ
นะเดี๋ยวแล้วก็ได้กินดอก
อันถามให้
ถามเดี๋ยวๆ
หากินขนมแล้วพี่น้อง
อันอันบ่เว้าเตียงว่าอั่นกินเบียร์บ่พะนะ
เออ ติ
ข่อยว่ากิน
ใน ในความฝันนั่นบ่
ในความฝันข่อยนั่นน่ะ ขนาดเขาว่าเลขมันมาแล้วนั่นเขาถามให้กินเบียร์
อืม เออฝันจัง
ผู้นั่นผู้หมอหนุ่ยเอิ้นผู้มาหาหมอหนุ่ยนั่น
ค่ะ
กินเบียร์ถาเลยว่าไงรถ
บ้าน
กินเบียร์ท่า
บ้านอื่นเออกินสำนักว่าซื้อมาโลดเพิ่นเอามาเพิ่นมันเงินเหรียญทอง
โอ้นั่นน่ะนั่น
ทองคำเพิ่นไหมเหรียญ
อืม
ฝันคักเลยเนาะทั้งเหรียญทอง
มองๆอยู่ ข่อยข่อยข่อยแล้วมันมันข่อยข่อยเลยว่าอั่นห้วย
อืม
บ่เอาดอก อันน้องไปซื้อให้ซะมันสิบ่ได้ดอกมันเหรียญเดียวหนึงข่อยว่าจั่งซี้
อืม
น้องข่อยเลยไปซื้อยังบ่ทันได้มาจ้อย นี่ล่ะเด้อนี่เลขเบิ่งเอาโลดยายนี่ นี่ก็เลยเอาซีซีข่อยกับน้องข่อยนั่งเฮียงกันอยู่ก็เลยเอาหกซีซีก็เลยว่านี่ล่ะเลขหกซีหกซีซีนี่นี่ล่ะหกซีซีนี่
ฝันแม่นคักเลยเนาะบอกคัก
อืม
อืมเขาเนาะแม่เนาะ
อันนี้แหละ
นี่แม่อยู่กลางๆสินะ
อืมก็มี
อืม
ตรงกลางนะสมมุติซ้ำนี่ล่ะ
นี่แหละ
ครับ
ก็ซื้อ
หมอรวยเอาให้พะนะทั้งในห้อง
ก็บ่หลายตัวนะ
ข่อยบ่ทันได้เข้าไปห้องเด้ข่อยเข้าไปแล้วบัดนี้
เดินมัน
นั่นเห็นบ่
เตะ
อันร้อยมากเนี่ย
อืม
บอกเล่า
อืม
บอกไทยอืมเนาะ
ออกไทยเห็นบ่
มันออกไทยอันเราเฮ็ดเป็นลาวจ้ะ
เพิ่นน่ะมันจะสี่หกหลายบ่
เออที่ร้อยมากไหมคนว่าไหมทีจะทีไหมโอ้สุดยอดเลยเนาะแม่แม่ไพ่ก็ได้เนาะ
สุดยอดเนาะ
เอฟซีผู้ใดชมมาได้เรื่องแม่ไพ่เด้อนะครับพ่อได้
โตโต มัน
ซื้อเนี่ยอยากนั่งกินมาซื้อคุณตากินนะ
อืมเออ เออ
คุณตาเพิ่นก็ดี
สิถือนำหลายอยู่ดอกแล้วเบิ่งซ่อมเบิ่งคนถือหลายคักอยู่
เออ FC เพิ่นโชว์มันก็อย่าลืมแม่ไพ่เด้อนะครับมาเลยขอ
อย่าลืมเด้อบัดนี้เด้อ
เพิ่นขอเป็นสะพานบุญให้เนาะ
เพิ่นทำบุญให้แล้ว
นะครับ เพิ่นก็ตัวแดงจึ้งครึ่งเพิ่นเว้าเขาอยู่
เออ
ค่ะ
หมอเลยก็ว่าไว้เด้อว่าให้อีแม่ฝันได้เงินได้เงินโลดเด้แต่เก่า
ข่อยก็วางสินะมันก็ตัวแดงสิล่ะข่อยก็วางสิแม่นบ่ซั่นมื้อเช้านี่แม่นบ่หมอรวย
อืม
ค่ะ
แม่น
ตัวแดงที่ครึ่งเด้หมอรวยอยู่ตรงกลางข่อยวางสิล่ะ
ให้แม่ไพ่ฝันได้เงินได้เงินโลดมาเลยก็บอกเขาอยู่
ข่อยยังว่าบ่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนี่มันสิเข้าข่อยอยู่เดี๋ยวนี้ข่อยวางสิบ่ได้น้อยก็ได้หลายข่อยยังว่าอยู่
อืม ครับ แม่นนี่แม่ว่าซั่นล่ะ
เออข่อยมันบ่มีเงินข่อยยังเว้าเพียจังซี่ล่ะ
อืมเอา FC นะครับก็คงสิโชคมานะแม่ไพ่ดอกเนาะ
อืม พญายหมาก็ให้รัดเห็นบ่
ค่ะ
ให้รัดแล้วดีใจนำ FC
ดีใจเลยให้รัดเลยผัวข่อย
ได้ได้ได้ ได้ยินว่ายายไพถูกเลขให้วือๆแล้ว
เออ
อืม
ไอ้วื้อๆเลยเหรอวะเจ้
อ้อ
เออ
ดีใจจนตื้นตันเนาะยายหมานเอ้ย
อืมเอาธรรมดาล่ะ
เราบ่เคยเห็นเมียถือทั้งบนทั้งล่างจักเที่ยเราได้
ติ
โอ้ได้ล่างแล้วเจ้
เอาก็ยังว่าบนล่าง
ถูกทั้งบนทั้งล่างเนาะบ่ได้ยินติ
58 ได้มาใส่58
58ติ
58นี่อันได้มาตั้งแต่อันแต่ละคิดเอาเอง
โอ้คิดมากกันซื่อเนาะ
ติเอ้ยคิดมักก็เลยไปเนาะ
คิดมักว่ามีสิหาสิรอดอยู่นี่หาสิยั่งนี่
ติ คิดมักก็เลยถูกอีหลี
อ
อืมื
ม
ว่า
หากับหกมันต้องยั่งนี่แหม
นี่ของไผ
อืม
แล้วซื้อขึ้นซื้อลงจังซี่แหม
เปิดนี่ นี่เจ้าน้อย
อืมก็ถือว่าอันเขาดีเนาะสำหรับแม่ไพ่
นี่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 
ค่ะ
โอ้ย
สิบอกให้เบิ่งเด้อนี่
เฮ้ยอย่าโชว์อย่าโชว์อย่าโชว์ก็ได้
อย่าโชว์อย่าโชว์
อย่าโชว์
เด้
ติ
เออโชว์ก็ได้เด้อ
ใบนี้เบิด
เบิ่ง นี่
อืมอืม
ใบเดียวนี่ล่ะ
เอามาเบิ่งเด้อเบิ่งทางใต้เอามาเบิ่งเด้อยายไพอื้อ
เอาก็ได้สี่สิบเนาะแสดงว่าเนาะ ถึงบนถึงล่างเนาะ
ติ
จ้า
เอาก็แสดงความยินดีกับแม่ไพ่
ได้ ได้หลายบาทอยู่ดอกเนาะ
ได้ก็พอได้ใส่ซื้อในอยู่ได้กินพ่อใหญ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
FC พอได้โชว์มันก็อย่าลืมอีพ่อข่อยแน่ล่ะอีแม่ข่อยแน่ล่ะ
ค่ะอีพ่อข้อยยังไห้อยู่หั้น
เนาะ อีพ่อเฝ้าควันอยู่
ให้รัดเลย
เศร้าแล้วยายหมานน้ำตาอยู่
เออ
เพิ่นเพิ่นปลื้มใจจ้า
หม้อเนาะ อื้อ
เออ
เออเลา
ดีใจ
เลาเป็นคนไห้ไวเนาะ
เออ
เออ
ยายหมานน้ำตาเลาอยู่หม้อว่ะ
เอาคนคนป่วยไปสิล่ะ
อืมคนป่วยมันใจน้อยเนาะ
เพิ่นเพิ่นน้อยใจเพิ่นไปไส
เนาะ
น้อย
บ่ได้
ยายไพเลาไปไสบ่
มีแต่เมียแล่น
เนี่ยอย่าไปเอาเรื่องนี้เหรอที่โชว์
อันนี้
อย่าโศก
อันมีแต่เมียแล่นเห็นบ่
อยากหัวเด้
เอาเรื่องนี้ไป
ยายตุ้ยก็สิได้อยู่เด้
ฮะอิหยังเกาะ
เจ้า
ฮะ
มันบ่ซื้อ
ข้อยบ่ได้
อาเจ้ายังบ่ซื้อเลขเลขเลย
ข้อยบ่ค่อยมีเงินพ่อใหญ่ลีเพิ่นเพิ่นซื้อแต่ว่าเพิ่น
ไอ้นี่ถือกันบ่ถือแท้ๆ
นี่ก็บ่ถือ
หึ
เพิ่นมักอั่น07กับอิหยังของเพิ่นนั่นล่ะ
เด้เอานะขอบคุณแม่ไพ่หลายเด้อที่แบ่งปันน้ำจิต
มันก็ตัว เออ
ค่ะ
น้ำใจ FC
อืม
ค่ะ
มาขอน้ำใดเพิ่นก็บ่แพง
ค่ะ
มีแต่ตีว่าเอาดูได้เลขหลายโพดเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
เออนั่นล่ะ
ฝันดูเนาะ
มันฝันดู
ซุมื้อซุมื้อพยายามบ่ค่อยตามเป็นหยังเพราะว่าบ่อยากได้หลายฝัน
บ่อยากได้หลายฝัน
นี่ล่ะฝันซ้ำนี่ล่ะ
อืม
ถ้าเอาแต่ตัวนั้นสิเป็นหยังเรา
หนึ่ง
แม่นหมอรวยก็เลยพยายามห่างๆ
หลังวันศีลเบิ่งค่อยบอกหนึ่งหลังวันศีลเด้อ
เนาะ
เออ
กับกับตัวเลขออกมื้อหนึ่ง
ต้นเลขออกหลังวันศีล
ตัวเดียวคือคือเฮาสิแหกไว้จัง
แล้วก็มื้อสุดท้ายเนาะ
เฮาสิแหกไว้ก่อนจังซี่แหม
ค่ะ
ครับครับ
กับกับหลังวันศีลแล้วก็มื้อเลขออกตัวนี้แหม
นั่นล่ะเนาะ
เอาโชว์ผลงานในไพ่อีกทีหนึ่งนะคือคักขึ้นแน่เถอะไอ้เมียข่อยไหม
จ้า
มันจั่งบ่หลายฝันเนาะ
อืมเออ
อ้าวนะครับ 6cc
มันบ่หลายฝันม่วน
ตัด 6C เนาะเพิ่นว่า
จ้า
ได้เงินบักหลายเนาะให้เพิ่นฟังสิถ้าเราให้ฟันได้เงินได้เงินโลดนะครับก็แม่นอีหลีเนาะ
อืม ได้คันของ
ค่ะ
หมอรวยก็ย้ำอยู่
ได้ อืม
เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เงินแม่นได้อีหลีเด้นะครับ
ค่ะ
ได้ย้ำจนว่าสวยจนว่าทายเอากัน
อ้าว ครับ
จนว่าแล้วออกมาก็ยังเว้ากันซ้ำอีกอยู่พุ่น
อ่า
เอาเด้อ
เอาสำหรับ FC นะผู้ใดชมมันจะลืมแม่ไพ่เด้อนะครับ
แอดพี่รวยเอ้ยเพิ่นว่า
ค่ะ
สวัสดีคร
ขอให้
ค่ะ สั
บ
ได้เด้อหมอรวยก็ยังว่าอยู่.
วัสดีค่ะ